อ่ะไปเดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยดีกว่านะคะ คูปองแรกนะคะ ก็คือใช้หนึ่งคูปองใช่ไหม เปิดส่วนลดการหมุน บึ๊บ คุณต้องการรับส่วนลดการหมุนครั้งแรกใช่ไหม ใช่ อุ๊ย อุ๊ย แต่ไม่ได้นะคะ อุ๊ย ฝากติดตามกันด้วยนะคะ นะคะ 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 ไม่มีใครได้อะไรอยู่แล้วนะคะ หนึ่งคูปองนะคะ เวอร์ไปนะคะ สามเหลือหนึ่งไม่ต้องลดก็ได้ครับ <laughs> เออน่ะเขาลดให้เขาสารลดให้มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอาสามลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเท่าไหร่นะคะ อ่ะ ต่อนะคะ อ่ะ กาชาเหลือสองเม็ดแล้วนะคะ เราจับไป อ่ะ เพิ่มจากหนึ่งเป็นหกแล้ว จากหนึ่งเป็นหก เขย่า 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 รองเท้าอ่ะ แล้วรองเท้าเฉย สุ่มในสุ่ม เออ เดี๋ยวนี้ชอบทำแบบเนี้ย สุ่มในสุ่มในสุ่มในสุ่ม เก้าคูปอง กระต่ายน้อยออกมา เย้ ได้แล้วกระต่ายน้อย แล้วก็เอากระต่ายน้อยไปแลกนะคะ ไปดูอีกทีหนึ่ง ยืนยัน อ่ะ เลือก กูลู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 กูเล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  เอาไหนดี เอาไหนดี อ่ะ ข้างบนเป็นหนึ่ง อันกลางบนเป็นสอง ขวาบนเป็นสาม ล่างซ้ายเป็นสี่ กลางล่างเป็นห้า ขวาล่างเป็นหก เบอร์ไหนคะ เบอร์ไหนดีคะ เหมือนเล่นเกมโชว์ทีวีสมัยก่อน จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า อ๋อ ไอ้บาสบอกหกนะคะ กนกศักดิ์บอกสามนะคะ หกมั้งสี่เจ็ดสองเจ็ดอะไรอะ งง อะไรมาเจ็ดก่อน เอาไง เอาไงอะ เอาไงอะ แล้วไงอะ แล้วไงอะ ทำไมอะ ฝากแชร์ให้ด้วยนะคะ ในตุ๊กตุ๊กแล้วก็ในเพจนะคะ ในผู้ปุผู้ผู้ปุนะคะ ผู้บุ จะเรียกไงให้มาดูน่ารักดีนะคะ สองเพราะวันที่สองใช่ไหมอ่ะ สองเพราะวันที่สองกนกศักดิ์อ่ะ ตอนนี้ก่อน สองเพราะวันที่สองอ่ะ จำไว้นะ ว่าใครพิมพ์ว่าสองเพราะวันที่สองอ่ะ จำไว้เลยนะ ใครพิมพ์เลขสองมาเดี๋ยวก่อนนะ สองบนขวาบนนะ เอ้ย อันบน อันบนกลางนะ ใครนะ ใครพิมพ์เลขสองมันรับผิดชอบนะ แม่ง อ่ะไม่เป็นไร ได้ปุ่ม โอเคอยู่ โอเคอยู่ โอเคฮาเลย ยินดีนะคุณได้รับรางวัลส่งให้ทางเกมยังไงก็ต้องเอาปุ่มอยู่แล้วนะคะ อ่ะโอเค ก็ถือว่าเราได้ปุ่มแล้วนะคะ อยู่อันสุดท้ายเพราะมันล็อกมงเวอร์ เวอร์บริยาได้ก่อนก็ได้ปะ มือคิดมากนะคะ มือคิดมากนะคะ อ่ะต่อไป ต่อไป ล็อกจ้ะ เออ มันล็อกมงใช่ป่ะ มันก็ล็อกมงนะคะ ต่อไปนะ กูเล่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  นี่มีอะไรบ้างอะ ครั้งที่สองใช่ไหม หมุนไป กูเล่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 อะไรอะ พิงชูก้าคิวสามวัน คือจะถาวรก็ไม่ถาวรอะทำไมจะต้องให้แบบเป็นวันด้วยไม่เข้าใจเฮ้ยดวงดีเกิน ดวงดีอะไรยังไม่ได้เลยสเนียหนูห้าร้อยหกสามปองเก่งมาก เนี่ยเหลืออีกสามเม็ดอะรอบสองเหลืออีกสามเม็ดกูเล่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  รองเท้า กูเล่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  อุ้ย ไม่เหมาแล้วว่ะ ได้กระต่ายแล้วว่ะไม่เหมาแล้วว่ะไม่เหมาแล้วว่ะอ่าฉันได้เหมาเราไปเหมาไม่ได้นะคะเพราะเราไม่ได้เหมาแล้วนะคะเพราะได้กระต่ายก่อนนะคะ เอาไงดี จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าหนึ่งสามสี่ห้าหกหนึ่งสามสี่ห้าหก หนึ่งสามสี่ห้าหกหนึ่งสามสี่ห้าหก จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า หนึ่งสามสี่ห้าหกอ๋อเดือนสี่ใช่ป่ะอ๋อเดือนสี่เดือนสี่เดือนเมษาเดือนสี่เดือนสี่ถ้าไม่ได้นะรับผิดชอบไปนะอีพิมพ์ที่เดือนสี่เดือนสี่เนี่ยเดี๋ยวก่อนนะอ่ะเดือนหกเดือนเดี๋ยวได้ต้องอ๋อหนึ่งครับพี่รักหายไปเลยนะหายไปเลยแล้วเราอ่ะหนึ่งครับพี่รักอ่ะโอปป้าแคทสวัสดีค่ะสวัสดีคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับท่านสู่ช่องของควีนนะคะเบอร์สี่เดือนที่สี่นะคะนี่มันเดือนสี่เหรอ เพอเจออะไรมาเดือนสี่ก่อน เดือนพฤษภาแล้วเดือนสี่อะไรอ่ะจะสงกรานต์อีกรอบเหรอได้สงกรานต์อีกรอบใช่ไหม จะได้สงกรานต์อีกรอบใช่ไหมคะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะคุณเบเนโดเบเนดิกเนี่ยอคอที่ไม่ใช่ อี คิว กัสเนี่ยชายเนี่ยเป้เนี่ยโอปป้าแคทฝากด้วยนะคะฝากด้วยนะคะฝากด้วยนะคะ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 เบอร์ห้านะคะเบอร์ห้านะคะเพราะว่าเดี๋ยวเอาสี่หรือห้าอะให้เลือกสองตัวสี่กับห้าพิมพ์มา ติดวันไหลปะเออ ไหลตายแล้วนะเอาจริงถ้าจะต่อต่อเดือนเดือนเมษาก็ไหลตายแล้วนะ คิดแล้วนะ เดือนห้าจะเปิดสี่อะเดือนห้าจะเปิดสี่ คุณคิดว่าเบอร์ไหนอะ อ่ะเบอร์สี่ก็ได้อ่ะเบอร์สี่ก็เบอร์สี่อะ รับผิดชอบนะ กูเล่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  ตกใจหมดเลยดูก็ได้โอ้โห เบอร์สามเอ็ดค่ะอ๋อตบนะสี่ครับสี่สวัสดีโย่ฝากติดตามกันด้วยนะคะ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  ตกใจเลยแล้วมึงมึงโชว์นิ้วมาขนาดเนี้ยเอาจริงเป็นใครเป็นใครไม่ตกใจบ้างถามหน่อย ไม่ตกใจนะพูดตรงๆ บอกตรงว่าตกใจคืออะไรอ่ะ มึงทำเป็นรูปอื่นไม่ได้เหรอ นึกว่าได้แล้วอืม มันล็อกมงแม่อะไม่เป็นไรได้อีโมจงอีโมจิไปช่ำ หมดเท่าไหร่คะเราตั้งต้นมากี่ปองวะช่วยจำเลขตั้งต้นด้วยตั้งต้นมาตั้งต้นมากี่ปองอะ ช่วยจำหน่อยสี่หกสี่นะคะยังไม่ได้เติมเลยเพิ่มเพราะใช้คูปองเก่านะคะใช้บุญเก่านะคะแต้มบุญเก่านะคะ ต่อต่อไปเราไม่เหมาแล้วเพราะว่าขั้นที่สองเราเปิดแล้วเราเหลือนะคะเห็นไหมเราเปิดแล้วเหลือช่องหนึ่งนะคะต่อไปรอบที่สามค่ะ ทำไมกาลิน่าชอบทำกิจกรรมสุ่มในสุ่มในสุ่มวะ อุ๊ย ยังไม่ได้ตกใจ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  ตกใจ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 ไม่ใช่เราเลือกรวมไทยอ๋อ กดกล่องห้าออกบอยอะช่ำอะเบอร์เก้ากุเล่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  อุ๊ย อีนี่ก็อุ๊ยตลอดเป็นอะไรอะอุ๊ยอันนี้อุ๊ยจริงคุณได้รับส่วนลดการสุ่มใช้สามสิบเอ็ดปองให้กระต่ายน้อยสองครั้งอืมตอแหลกดไปกุเล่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  คืออะไรอะให้ส่วนลดแต่ แต่เกลือแปลว่าแปลว่าอะไร กิจกรรมหมดสิ้นเดือนค่ะการันตีเท่าไหร่คะการันตีหนึ่งพันสิบหกคูปองค่ะ หมายถึงว่าเอาเหมาหมดเลยนะเหมาทุกอย่างนะ คือมึงอะไรอ่ะมึงบอกมึงลดให้กูแล้วมึงคืออะไรอ่ะมึงลดแต่มึงแบบแต่มึงหยิบสีฟ้าให้อ่ะเป็นไรอ่ะ ไม่ต้องลดกันอะไรอย่างเงี้ยนะ จ่ายเต็มก็ได้ขอเม็ดเดียวได้ไหม อ่ะนี่มันการันตีได้นะอีหวาน กูเล่กูเล่กูเล่อ่ะกระต่ายน้อยเปิดอ่ะหนึ่งสามหนึ่งสามห้าหนึ่งสามห้าหกหนึ่งสามห้าหกบนบนซ้ายคือหนึ่งขวาบนคือสองเอ้ยขวาบนคือสามล่างสุดล่างกลางคือห้าล่างขวาคือหก ลองลองครับลองลองครับเห็นคนกดบอกการันตีนี่เกี่ยวหนึ่งพันสิบหกคูปองการันตีค่ะบอกเพื่อนด้วยนะใครพิมพ์เพิ่มนะคะใครเพิ่มบอกเพื่อนด้วยนะคะ หนึ่งสามห้าหก สามออกร้อยเปอร์เซ็นต์เหรอ อืม อีพวกร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยตัวดี อีร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยตัวดี ฝากติดตามกันด้วยนะคะนะคะนะคะ เราเปิดทุก skin นะคะ แล้วรอบนี้คือรอบแรกที่เราเปิดเราเปิดทั้งหมดสาม ไอ ดี นะคะ ก็คือ ไอ ดี ตัวเอง ไอ ดี น้องสาว แล้วก็ ไอ ดี หลอก อันนี้คือ ไอ ดี น้องสาวนะคะ เพราะมีคูปองเหลือนะคะ เราเปิดเบอร์ไหน ห้า เมื่อกี้ เราได้สามเมื่อกี้ แหม แต่ฉันจะได้หรือเปล่าประเด็น อ่ะ สามกับห้า สามกับห้าเลือก ไม่มีการมันล็อก เออ อ๋อล็อกเหรอ อย่าไปเปอร์เจอร์นะลินาเราได้สาม เราได้ห้าสิบสามปองนะ อีเวฟอะอีเวฟตา สามกับห้า อูซังิสามสี่อูนี่ชูสามนิ้ว อ๋อ ห้าเป็นคำตอบสุดท้ายค่ะ อ่ะเราสาม พี่เลือกสาม เออ อะไรอะ อวตาร <laughs> ไงล่ะ สามร้อยเปอร์เซ็นต์อะ ไงล่ะ หนึ่งช่วยหนู สามร้อยเปอร์เซ็นต์เท่ากับ ตรงกลางล่างด้านล่าง อันนั้นคือเบอร์ห้า อ่ะ ต่อไป ต่อไป ไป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 อ่ะ เปิดก่อน กุเล่กุเล่กุเล่กุจอ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ นะคะ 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 เนี่ย เอายะ อีนี่มันหลอกดาวนะ เอาจริง อีส่วนลดพวกนี้มันหลอกดาวนะ มันหลอกให้เปิดอะ เจ็บตรงที่เธอแกล้งทำเป็นรักอะ แกล้งทำเป็นมีเยื่อใยอะ แกล้งทำเป็นลดราคาให้ สุดท้ายมึงก็ไม่หยิบตัวกระต่ายให้กูเนี่ย นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ตัดศูนย์ออกให้หมด อ๋อ ช่ำ อ่ะ ลดไปนะ สามครั้ง กุลุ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  ไม่ออกเห็นไหม มึงตอแหลอะ มึงเป็นไรอะ มึงทำเป็นออกแต่มึงไม่ออกอะ คืออะไรอะ นี่ตอแหลอะ กุลุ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  อ้าไม่เหมาอีกแล้วจ้า ทำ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 เหมาแล้วนะ ไม่ต้องเหมาค่ะ เออ อ่ะ เมื่อกี้เบอร์ห้า ไม่ได้เลือก อ่ะ เราเลือกเบอร์ห้า โอเคไหม กุลุนั่น อีเวน อีเวน อีวอก คืออะไร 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 ตอบตามสิ เงินเท่านั้นที่ knock everything ธนบัตรเท่านั้นทำให้เราได้โบยบิน อันนี้คืออะไรอ่ะ Pink Sugar Q Pink Sugar อันนี้คือน่าจะเป็นท่าวิ่งท่าวาปะเอาจริงๆปะเอาแบบจริงๆได้ปะด้วยสัตว์จริงปะเอาจริงๆอ่ะ เปิดให้ทุกกล่องก็ดีนะ เพราะว่ามันได้หลายอย่างอ่ะ มันมันมีแต่สิ่งที่เราต้องต้อง มันมีแต่สิ่งที่มันแบบควรที่จะเอาอ่ะ เข้าใจปะ หนึ่งใช่ไหมห้าได้พลัม ตัวแทนพลัมแปลว่าอะไรสรุปพลัมแปลว่าอะไร กล่องหนึ่งเท่านั้นที่ knock everything เดี๋ยวคอยดูเรื่องหนึ่งก็กระบงนะคะ อ่ะ เราก็ไม่ได้เหมานะ เพราะว่าเนี่ยดูสิ ด่านที่สี่เราเหลือตั้งสองลูกนะคะ ที่เราไม่ได้เอานะคะ อืม แต่มึงก็หมดไปเยอะแล้วนะ เปิดไลน์กล่องฟิวชั่นกันเลยนะคะ มันมันล็อกมงป้าแม่ก็คิดว่าน่ะนะคะ คือจริงจะบอกเป็นกล่องก็ไม่ถูกหรอกเพราะเอาจริงเขาบอกไว้อยู่แล้วเนี่ย กติกาข้างล่างเนี่ยเห็นปะ ขั้นหนึ่งสิบเอ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ขั้นเจ็ดขั้นเนี่ยเนี่ยเขาบอกอยู่แล้วนะคะ มันขีดอยู่แล้ว skin ถาวร อีโมจิอวตาร pink button เอาจริงๆอ่ะ เหมือนต้องเหมาอ่ะ พูดตรงๆ เอาตรงๆเลยปะมัน เนี่ย มันควร มัน มัน มันต้องเอาทั้งหมดอ่ะ พูดตรงๆเลยนะคะ เหมือนต้องเอาทั้งหมดอ่ะ อ่ะ ส่วนลดการหมุน เจ็ดวัน พลังเงินเท่านั้น มันมีปุ่มเอฟเฟกต์ด้วยเออ คือมันมีปุ่มเอฟเฟกต์มีมีป้ายประกาศ มีท่า warp มันมีท่าวิ่งอะไรเงี้ย แต่ท่าวิ่งอ่ะไม่เอาก็ได้นะ เอาจริงสำหรับสำหรับนี่นะ แป๊บนะคะ อันนี้เซนบูลเข้ายางเซนบูลเขาบอกวันที่เก้านะคะ วันที่เก้า เหมาทุกกล่องไปเลย เอาจริงๆเอาจริงๆนะ สมมติว่า มันได้จริงๆอะสมมติว่าสมมตินะ สมมตินะ เอาแบบเล่นๆนะ สมมติถ้าเราได้อุซงิน้อย skin เนี่ยกล่องแรก เอาตรงๆ ก็ต้องเปิดทุกอัน เพราะว่ามัน ปุ่มกดมันไม่มีขายถูกปะมันก็ต้องเอาอะ ปุ่มกด skill อะใช่ไหมก็ต้องเอา ป้ายประกาศไม่มีขายก็ต้องเอา โปรไฟล์ไม่เอาก็ได้ ใช่ไหมโปรไฟล์ไม่เอาก็ได้ อีโมจิก็ต้องเอาอยู่ดีอะโอ๊ยปวดหัว อ่ะไป กดค่ะ หมุนต่อเลิกบ่น แล้วรองเท้าอ่ะ โอ้ย ต่อไปค่ะ หมุนต่อ อีกสามทีโมงมาแน่ เอ้ย ไม่มาสักทีเนี่ยสามเก้าปองแล้วเนี่ย กุเล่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  อ้า เงินทีนอก everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบินขับโพเช่แล้วมันฟินฟินฟินไปกระต่ายน้อย อ่ะหนึ่งกับหกหนึ่งกับหกหนึ่งกับหก หนึ่งกับหกหนึ่งกับหกหนึ่งกับหกเอาอะไรดี คือตอนเนี้ยเดี๋ยวนะ นอกจาก skin แล้วเหลืออะไร ถามก่อน พี่เลือกหนึ่งจะส่งกุหลาบให้ อย่าเอาดอกกุหลาบมายัดเยียดฉัน เหลือปะโอ้โห ถามจริงป้ายเหรอ เฮ้ย โอ๊ยถ้าป้ายก็ต้องเหมาอะถ้าป้ายก็ต้องเอาเปิดหมดอะ เป็นป้ายจริงเหรอ โอ้ยช่างแม่งป้ายก็ต้องถ้าป้ายก็ต้องก็ภาวนาให้รอบที่รอบที่หกอะอีอีหมุนตู้หกอะขอให้มันแบบได้เร็วๆแล้วกันอะมันก็ต้องแบบ มันก็ต้องเอาหมดอะในเนี้ย อ่ะได้ป้ายจริงๆด้วย อ่ะ กดสุดท้ายเบอร์หกนะคะ กดพี่กดหนึ่งแล้วนะ ดอกกุหลาบต้องมานะ ดอกกุหลาบต้องมานะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เนี่ยในเนี้ย ไม่เอาก็คือไม่เอาได้คือรูปโปรไฟล์ไม่เอาก็ได้ อีโมจิไม่เอาก็ได้ ถ้าวิ่งไม่เอาก็ได้ การันตีหนึ่งพันสิบหกคูปองค่ะ แต่รอบเมื่อกี้ได้เร็วนะ รอบเมื่อกี้เดี๋ยวป่าวะ เราเหลือสามช่องที่เราเราเราไม่ต้องเปิดอะนะคะ อันนี้แหละ อันนี้แหละ เราไม่ได้เหมาแล้วนะ เราต้องเหลือกี่ช่องอะหนึ่งสองสามสี่ ห้า ห้าช่อง อืม เบอร์ขั้นหก กี่ลูกวะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าลูกปวดหัวเลย เก้าลูกเลยเนี่ยเก้าลูกฉ่ำเก้าลูกฉ่ำมาก ไป ขอให้ได้กระต่ายเถอะ ถ้าได้เร็วจะช่วยมาก มันต้องได้กระต่ายเร็วๆอ่ะเข้าใจปะคือตอนเนี้ยกิจกรรมเนี้ยนะตอนเนี้ยกิจกรรมเนี้ยนะคะ ทำไงก็ได้ให้คุณได้กระต่ายให้เร็วที่สุด เพราะยังไงคุณก็ต้องเอาให้หมดทุกอย่างอ่ะเข้าใจปะ คุณต้องเอาให้หมดอ่ะฉะนั้นทำไงก็ได้ให้คุณได้กระต่ายให้เยอะให้เร็วที่สุดนะคะโหแล้วไอดีไอดีนี้ด้วย ไอดีหลักจะเท่าไหร่วะเนี่ยภาวนาแล้วเนี่ย ไปต่อ กระต่ายออกกระต่ายมาเลยลูกกระต่ายกระต่ายเหี้ย หมดไปเท่าไหร่ละคะเราตั้งต้นมาที่น่าสนใจจังครับหนึ่งพันสิบการันตีหนึ่งพันสิบหกค่ะตั้งต้นคูปองที่หกอ่ะสี่ร้อยหกสิบสี่ปองเราเรามีคูปองเหลืออยู่ที่สี่ร้อยหกสิบสี่ปองนะคะตอนแรกไปหมุนต่อสามเก้าปองแล้วคูปองเหลือร้อยยี่สิบหกอะ เงินที่นอก everything ติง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  โหทำไมเบอร์สุดท้ายมันคูปองมันขึ้นเยอะขนาดนี้วะ กติกาบอกปะ กติกาไม่ได้บอกจำนวนคูปองปะ อ๋อแต่เขาไม่ได้บอกจำนวนคูปองเลยอะ เริ่มเริ่มแพงอะไรนี่แหละ เหมาหนึ่งพันสิบหกปองค่ะไม่นับส่วนลดอ๋อ ไม่นับส่วนลดทั้งหมดรวมถึงคูปองหนึ่งคูปองด้วยหนึ่งพันเก้าสิบเจ็ดปองใช่ไหมเหมาใช่ไหม นี่คือราคาเหมาใช่ไหมถ้าไม่รวมส่วนลดจะส่วนลดไม่ได้จากอะไรอ่ะมันให้เองหรือยังไงมันให้เองหรือมันหรือมันให้อยู่แล้วหรือมันสุ่ม อ่ะไป กระต่ายกระต่ายกระต่าย เงินที่นอก everything ธนบัตรเท่านั้นทำให้เราได้บอยบินขับพอเช่แล้วมันฟินฟินฟินหมดไม่ถึงสี่ไม่ถึงห้าร้อยปองอ่ะโอ้ โอ เอ็ม จี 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 แล้วได้ครบด้วย โอ เอ็ม จี โอ เอ็ม จี ไม่ถึงห้าร้อยปองเราตั้งต้นมากี่ปองอ่ะเพราะเราไม่ได้เติมเพิ่มเลยสี่หกสี่ปองนะคะเราตั้งต้นมาที่สี่หกสี่ปองแล้วเราเหลืออยู่สามสิบแปดปองเอาสี่หกสี่ลบสามสิบแปดเท่ากับเท่าไหร่ใครนี้คิดในใจดิ ใครเก่งเลขอ่ะคิดดิสี่หกสี่ลบสามแปดสี่สองหกเออสี่สองแปดสิเรียนจากไหนอ่ะเรียนโรงเรียนอะไรอ่ะไหนพิมพ์โรงเรียนที่โรงเรียนดิ จะฟ้องกรมศึกษาธิการนี่สอนเด็กยังไงสี่สองหกเนี่ย ฮะมันสอนเด็กยังไงสี่สองหกนะฮะ สี่สองแปด สี่สองแปดสี่สามสิบสอง สี่สี่ยี่สิบหก สี่สี่สิบหก ดวงดีเวอร์ไปอันนี้ไอดีน้องสาวนะคะไม่ใช่ดีหลักนะคะเดี๋ยวมาดูไอดีหลักกันไอดีหลักขออนุญาตเปิดเป็นวันพฤหัสแล้วกันนะคะเพราะว่าเป็นวันหยุดใช่ไหมใช่ไหม พี่หยุดคนอื่นหยุดเปล่าไม่รู้นะคะเป็นวันอะไรฉัตรมงคลปะเดี๋ยวขอไอดีหลักขอมาเปิดวันวันพฤหัสนะคะแล้วก็ไอดีไอดีรองเดี๋ยวเปิดสิ้นเดือนละกันเงินเดือนออกก่อนนะคะระหว่างนี้ก็เดี๋ยวเล่นไอดีนี้ไปก่อนละกันเนาะสรุปไอดีหลักเหมาตบนะน้อยอ่ะอ่ะเปิดเลยค่ะ
今はチビな私だけど、頑張っていかなきゃ。
ต้องตอแหลอะไรขนาดนั้นนะ แล้วต้องเท้าเอวตอแหลขนาดนั้นนะเป็นไรอะ เป็นไรอะ อุ้ยได้กรอบแหละแต่กรอบบงนะ กรอบบงนะเอาจริง กรอบบง อุ้ยจีบีอุตสา จีบีอุตสานะคะใครที่อยากจะฟังเรื่อง Sailor Moon นะคะเล่าไปแล้วนะคะต้นๆนะคะตอนต้นคลิปนะคะสามารถไปดูในแฟนเพจ Queen Doll ได้ฝากติดตามกันด้วยนะคะทุกคนนะคะขอบคุณมากๆที่มารับชมกันนะคะน้องบอกว่าเป็นคนสวยคาถาคืออลิสฉ่ำแต่เพราะของจริงอ่ะ ก็ของจริงก็คือในซีรีส์จริงๆอ่ะคาถาไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะคาถาเล็กมากนะคะแต่ด้วยความที่ว่าอลิสมันคาถาใหญ่ฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยอาจต้องแบบเออ collab มาแต่นี่คิดเองนะขนาดลิเลน่าลิเลน่า original เป็นล่มเลยด้ามเบลเลอร์ด้ามยาวนะคะเป็นแบบด้ามยาวเป็นสี่สิบเก้า ห้าสอง ห้าหก ห้าสี่เลยนะคะแต่พอเป็นเวสตาคือคาถานิดนึงนี่ก็งงทำไมเปลี่ยนไม่ได้วะทำไมต้องเอาเป็นคาถาใหญ่กันเขาไม่เข้าใจ นะคะเหมาหมดนะคะก็คือเหมากองนี้หมดนะคะแต่เหมาตู้คาชาไม่ได้เหมานะคะเหลือเยอะนะเหลือต้องหนึ่งช่องสองช่องสามช่องสี่ช่องห้าช่องหกช่องเจ็ดช่องแปดช่องแปดช่องกันต่อเก้าช่องเหลือต้องเก้าช่องเนี่ยนะคะเอ็นดอมาตอนไหนคะพี่พี่ถามใครต่อ นะคะทำไมถึงไม่ ทำท่าแปลงร่าง ทั้งทั้งที่อี Dimension มึงก๊อปเข้ามาน่ะมึงแทบจะก๊อปเข้ามาแต่มึงทำท่าแปลงร่างฉ่ำนะคะ มึงทำท่าแปลงร่างฉ่ำนะคะอันนี้เรามีครบไหมอะ
Who wants to play a game?
เนี่ย
ピンクムークリスタルパワーメイク
อย่าลืมไปดูหนังนางด้วยนะคะซีรีส์จะเข้า Netflix แล้วภาคใหม่นะคะ อ่ะ จะข้าง ดีจ้า ยังจ้า กูจะฆ่ามึงอีเตี้ย สี่สองหก
ここは
จะฆ่ามึงมา เออ
First blood! これもセーラー戦士の力よ。
เออแบลเวอร์ไอเลิฟอะในที่สุดอ๋อเลยดิ มึงว่าโทรศัพท์จะระเบิดคามือกูไหม
私だってこれ Mega kill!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 
<laughs>
希望の光は
อ๋อ มันมีรูป มันมีคริสตัลตรงกลางด้วยนี่สวยๆเนี่ย คริสตัลในซีในในการ์ตูนเป็นอย่างนี้เลยอะ เป็นผลึกเงินมายา ผลึกเงินมายาเอ๋ยจงสำแดงฤทธิ์เถิดนะบัดนี้ เครื่องคิดค่ะ อูตางิลูกกูแต่โมเดลมันสวยอะแต่ไม่มีท่าเต้น อีโมจิมึงใหญ่ไปไหนอะ